เอา10 บาทครับ
ผมเอา10 บาทครับ
สวัสดีครับ มารับชมไก่ย่างป้าละไมกัน เป็นไงโอ้แซ่บ สวัสดีครับ ผมถ่ายรูปไว้แล้วห้ามมาหยิบของผมผมจอง
ไปไหน โอ้โห
อันนี้ของหนูนะ
ไม่เป็นไร
ฟ้องด้วยภาพ
ของหนู10 บาทนะลูก
มีอะไรก็กินอันนั้น
นี่นะครับพาผมมานะครับ ไก่ย่างนะครับบรรยากาศ
แล้วไปไหนเข้าเวรเหรอ
เขาเว้นครับ พอดีมาซื้อเขาก็เลยถามมาหน่อย
หมู 5ไม้นะลูก
เฮ็ดคลิปก่อน เฮ็ดคลิปก่อนเฮ็ดคลิปไก่ย่างก่อน ใหม่แล้วครับพี่น้องใหม่แล้วของผมเด้อเด้อ
เวลาเอาอะไร
จอง
มีหยังกินนั่นแหละ แล้วให้เข้ากันเลย
เอาหนูใส่ถุงเขาลูก หนูเอาถุงเอาหมูใช่ไหมหนูจับก่อนเลยลูกอ่ะ
เยอะแยะ
เดี๋ยวยังไม่ทันนั่น นี่ก็ลงยูทูบเบอร์หนุ่มทูบเบอร์อย่างเดียวเลย
ปวด ปวดปวดโอ้พริกไว้แห้งพี่น้องเลย มือมั่มมือมั่มเลย ของแท้ครับบ่เว้าดนนะครับ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
เจ็บคอนะครับ
<laughs> โอ้ยกูเลยเหลือใจแน่ยูทูบเบอร์เรา
อย่าไปบายของผมนะห่วย
เอาอย่าไปไป
บายแต่ของคนอื่นพุ่นของผมบ่ต้องบาย
หนูขาดอะไร
วันนี้หมดไปกี่พันไม้แล้วเนี่ย
หมูอีกสามไม้ครับ
หมูที่สามไม้
หมูสามไม้ครับผมก็ไม่
เดี๋ยว
ป้า
จ้า
หมดไปจักพันไม้แล้วมื้อนี้
ได้500ละ
500ไม้แล้วเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
วันนี้จัดหนักจัดเต็ม
มื้ออื่นแฮงแต่สิเต็กแฮง
โอ้ยบ่ไหวว่ะ
วันนี้
มื้ออื่นหลายแฮงนะครับพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นมีงานใหญ่นะมื้ออื่น
ตายคัก อ่ะของใครของหนูไหนอยู่ไหน อันนี้ก่อนอ่ะแบ่งกันลูก ของหนูอ่ะอันนี้ของหนูค่ะ
บรรยากาศ
อันนี้ของหนูลูกอ่ะ
ให้คนรีบก่อน
อันนี้ของหนูของหนูกี่ไม้เอาใส่
ทำไมหลุดแล้ว
อ่ะของหนูกี่ไม้
แถมนี่แถม
อ่ะหนูกินของหนูกี่ไม้
ผมสัก หมูสักสามไม้
อ่ะ อ่ะ
เอาหยิบเอาตัวใดสุกแล้ว
ใครมาก่อนกันเนี่ยไม่ไปงงแล้วเนี่ย หนูกับพี่เขาใครมาก่อน
ให้พี่เขาก่อนเลยพี่
ให้พี่เขาก่อนนะงั้นเอาคืนมา
เอา
หนึ่งไม้
ครบแล้วครับ
พี่เขาครบแล้วครับ
ครบยัง
โอ้
ข้าวเหนียว10เป็น60
จ้าจ้าจ้า จ้า หนูครบยัง ของหนูครบยัง
เนี่ยเดี๋ยวผมเอาอีกไม้ก็ได้ไหม
เอาอะไรอ่ะ
เหมือนบรรยากาศเด้อโอ้ยแม่ค้ากับสุลมุนแห้งเด้อครับเด้อ
ฮะ ค่ะขอบคุณค่ะลูกค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตรวจสอบนะครับตรวจสอบ
มีแต่ลูกค้าน่ารักน่ารักไม่ต้องกลัว
นะครับตรวจสอบแล้วนะครับ
เอาหนูสับ
ตับอีกสักไม้หนึ่ง
เอาสิจัดไป
ตับของพี่ผม
เอาให้แม่ค้าเห็นวิธีการแม่ค้าว่าฝ้าวขนาดใดนะครับ
ฮะ เดี๋ยวหนูมาเอาได้ไหมเพราะว่ายังไม่ทันเลยลูก
สูตรนี้มาจากเมืองสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อเมืองสุรินทร์
จับไปนะ หนูไม่ต้องเดี๋ยวมาเอาได้ไหมลูกพี่ส่งอีกสัก15
รัตนะนะครับ
นาทีได้ไหมคะ
รัตนบุรีนะครับ
เดี๋ยวผมนั่งรอนะครับ
นั่งรอนั่งรอเพราะเราไม่ไหว
เบิ่งบรรยากาศลูกค้าดูแซวคึกมาหนึ่งนะครับ
เอาไม่ทัน
ไปครับบ่น
บ่ให้เห็นดอกลูกค้าได้เพิ่นสิว่านะครับ
จริงๆว่ะ
ผมให้เห็นสองไม้ผมเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สองไม้ผมนะครับอันนี้
ตายไม่ฆ่าตาย
จ้า พักเล่นก่อน
แม่ค้าบอกว่าบ่ย่างก็ตายย่างก็ตายย่างดีกว่า
หนูได้ข้าวเหนียวยัง ได้โลโอนเลยลูก
โอนแล้ว
จ้าค่ะ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับอันไหนสุกหยุมโลด
โอ้โหไม่ได้ยังมัน
โอ้ยอันไหนมันสุก
อันนี้สุกแต่มันเอาไม่ได้
เคี่ยวตัว เอาตัวเย็นมาเคี่ยวตัวเนาะ
เนี่ยสายตากินนี้กัน
มาผมไปแล้วครับสีดาผมขออนุญาตจบคลิป
อันนี้ของใคร
นะครับ บรรยากาศนะครับ มาสนับสนุนอุดหนุนไก่ย่างแม่ละไมนะครับ
เอาแล้วได้ยังว่าตักให้ยังเนี่ย
ปลาละไมนะครับเบิ่งบรรยากาศได้ครับพี่น้องสำหรับมือนี้คลิปนี้ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ